สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Chord inversions กันครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปใครมีความรู้เปียโนเรื่องไหนอยากรู้หรือว่าอยากให้ปอมแชร์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถือว่าช่วยปอมคิดหัวข้อด้วยนะปอมไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเก่งขึ้นทุกวันเพราะว่าตั้งใจเรียนแล้วก็ซ้อมนี่แหละครับ ฝากกดไลค์คนจะได้เห็นคลิปมากขึ้น แล้วก็กด sub กับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปอมด้วยครับ โอเค หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า inversions มาบ้างนะครับ ทีนี้คำว่า inversion คืออะไร หรือว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยินก็แล้วแต่นะครับคำว่า inversion เนี่ยมันแปลว่าการเล่นคอร์ดเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นนะครับ เราลองไปสังเกตบนเปียโนดูนะครับ ใครมีเปียโนอยู่ที่บ้านก็หันไปลองออดูแป้นเปียโนดูนะครับ ดูคีย์เปียโนดู ในเปียโนหนึ่งตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปียโนขนาดเล็กหรือขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับ บางเปียโนบางตัวจะมี แปดสิบแปด คีย์ บางตัวจะมี เจ็ดสิบสาม คีย์อย่างเงี้ยนะครับ ความสั้นความยาวจะต่างกัน แต่ว่าโน้ตหนึ่งตัวเนี่ย เช่นตัวโดอย่างเงี้ย ก็จะมีอยู่หลายตำแหน่งเลยบนคีย์บอร์ดของเรานะครับ ทีนี้ inversions เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องทำยังไงหา inversions ของแต่ละคอร์ดเนี่ยหายังไงนะครับ เรามาดูก่อนว่า inversions เนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับ มีการใช้หลักๆสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือการที่ใช้ตอนที่เราอยากจะได้เสียงแตกต่างกันนะครับ คือเสียงโน้ตสมมติว่าเรากดคอร์ด C major อย่างเงี้ยครับ โดมีซอใช่ไหมครับ โดมีซอเนี่ยถ้ากดลงไปโดมีซอตรงๆเลยแบบนี้ก็จะได้เสียงแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราสลับตำแหน่งของโน้ตมันเช่นไม่เล่นโดมีซอไปเล่นมีซอโดนะครับ เสียงเนี่ยจะยังคง character เดิมคือได้คอร์ด C major เดิมนั่นแหละ แต่ว่าพอเสียง top note คือเสียงตัวที่สูงที่สุดเนี่ยมันเปลี่ยนไป หรือว่าเสียงตัวที่ตัวที่ต่ำที่สุดเนี่ยมันเปลี่ยนไป ก็จะได้ character เสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนที่เล่นแรกๆฟังยังอาจจะฟังไม่ออกยังไม่เห็นความแตกต่าง แต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆแล้วหูเราเริ่มชินกับการฟังเสียงเปียโนเนี่ยก็จะรู้สึกแตกต่างมากขึ้นนะครับ ทีนี้โน้ตมันมีสามตัวก็แปลว่าเราต้องเล่นได้สามตำแหน่งถูกไหมเพราะว่าตำแหน่งแรกก็คือเริ่มจากตัวโดนะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างคอร์ด C major นะครับ โด มี ซอ ใช่ไหมครับ ที่เอาใหม่ โด มี ซอ นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเปลี่ยนตำแหน่งการเริ่ม เราเราไม่เริ่มจากโดแล้วเรามาเริ่มตัวที่สาม ก็คือตัวมีแทนนะครับ มี ซอ โด อันนี้ตำแหน่งที่สองนะครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็คือเอาตัวสุดท้ายเนี่ยมาเริ่มเลยนะครับ ก็เป็นซอ โด มี ก็จะมีสามตำแหน่งครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าคอร์ดไหนมีโน้ตสี่ตัวก็ต้องมีสี่ตำแหน่งถูกไหมถ้าคอร์ดไหนที่เรากดห้าตัวก็ต้องมีห้าตำแหน่งก็ทุกอย่างก็จะมี inversion หมดเลยนะครับวิธีเอ่อเวลาเราเปลี่ยนตำแหน่งการจับคอร์ดเนี่ยเสียงที่ได้ก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน ทีนี้อีกการใช้งานหนึ่งของ inversion นะครับ ตอนแรกบอกไปแล้วนะว่าใช้เพื่อจะได้ลองเปลี่ยนเสียงดูนะครับ เพื่อจะได้บุคลิกของเสียงตรงนั้นที่แตกต่างกันออกไปจากเสียงการจับตอนแรกนะครับ การจับ C major ต่างๆที่กัน ถ้าเราจับคนละ inversion เนี่ยก็จะได้เสียงในคนละแบบกัน ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ใช้และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับ top note บริเวณนั้นๆ คำว่า top note ก็คือโน้ตตัวที่สูงที่สุดหรือว่าเมโลดี้ตรงนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมโลดี้ถ้าบริเวณคอร์ดที่เราไปเล่นแล้วเราเล่นบรรเลงแบบนี้นะครับ เราจำเป็นต้องให้ top note หรือเมโลดี้นะครับของเพลงนั้นๆ เป็นตัวบนสุดอ่าทีนี้ถ้า top note ตัวเอ่อถ้าโน้ตตัวที่สูงที่สุดหรือ top note เนี่ยเป็นตัวซอลในคอร์ด C major มันก็ง่ายใช่ไหมครับ ก็เป็นโดมีซอลก็คือเอ่อ inversion พื้นฐานที่เราจับเลยนะครับ ก็คือเป็นคอร์ดแบบแรกนะครับ ทีนี้ถ้าเราเล่นเล่นไปแล้วโน้ตบางที่ในคอร์ด C major นั้น top note เมโลดี้ของมันกลายเป็นตัวมีอ้าวทีนี้เราต้องเล่นตัวมีไว้บนสุดละ inversion ก็จะมามีประโยชน์ตรงนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า C major เนี่ยไม่ได้จับได้แค่แบบเดียว ไม่ได้จับได้แค่โดมีซอลอย่างเดียว ถ้าเราอยากได้ตัวมีเป็นตัวบนสุด เราก็สามารถไปจับซอลโดมีได้ครับ ทีนี้วิธีซ้อมซ้อมยังไงก็ไม่ยากเลยนะครับ กดมือซ้ายด้วยเบสนะครับ แล้วก็มือขวาเนี่ยเล่น inversion ให้ครบนะครับ แล้วก็วนจนไปเจอ inversion เดิมนะครับ ก็คือมันมีทั้งหมด สาม ตำแหน่งเนาะ หนึ่ง สาม ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม แล้วก็วนกลับไปที่ หนึ่ง สาม ห้า อีกทีครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้นะครับ ต้องขอโทษสำหรับเสียงป๊อกๆข้างบนด้วยนะครับ ตอนนี้บ้านปอมกำลังทำต่อเติมอยู่นะครับ ชั้นสาม ใครที่ลองเอาความรู้ในคลิปนี้ไปลองเล่นลองใช้ดูแล้วการเล่นของตัวเองดีขึ้นหรือแตกต่างไปยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่มีความรู้เปียโนเรื่องไหนที่อยากให้ปอมเอามาแชร์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ